ถ้าคุณภาพชีวิตของธรรมชาติระบบนิเวศทางทะเลหรือระบบนิเวศในป่า บนบกมันไม่ดีมันเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะมีชีวิตที่ดี หลังจากที่พี่แขพาไปดูต้นกำเนิดครับจุดกำเนิดของขยะ นะครับพี่สิงห์พาไปดูเส้นทางของขยะนะครับมาถึงในตอนของผมปลายทางของขยะนะครับ เราได้เห็นแล้วว่าขยะเนี่ยมันมายังไงบ้าง แต่ครั้งนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูปลายทางของมันเป็นอีกหนึ่งปลายทางที่เราสามารถนำขยะเหล่านี้ไปสร้างประโยชน์ได้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูว่าประโยชน์มันคืออะไร ตามมาเลยครับ หลังจากที่รถขยะไปเก็บมาตามเขตต่างๆแล้วนะครับแล้วก็ผ่านด่านชั่งน้ำหนักพอผ่านด่านชั่งน้ำหนักเนี่ยเขาจะเอาขยะเนี่ยมาทิ้งไว้ในนี้ เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ผมเคยดู รายการต่างๆเฉพาะในแบบโทรทัศน์หรือว่าใน YouTube หรือ รายการของพี่สิงห์เอง แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาดูโรงงาน กำจัดขยะที่เป็นของประเทศเรา ว่าขยะทุกอย่างเนี่ยถ้าเรามองว่ามันเป็นขยะ มันก็คือขยะมันคือไม่มีค่าอะไรเลยแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่า ขยะพวกนี้เรามองมันใหม่ เราสามารถเอามาทำประโยชน์กับมันได้ถ้าเราเรียนรู้ในเรื่องของ 3R ขยะพวกนี้สามารถทำให้มันมีมูลค่าได้ในหลายๆรูปแบบ รูปแบบวันนี้ที่ผมจะพามาดูคือเราสามารถนำขยะ มาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าได้การที่เราไม่แยกขยะไม่ช่วยกันแยกขยะสุดท้ายแล้วขยะพวกนี้ มันก็ไม่ไปไหนหรอกครับมันอาจจะไกลตัวเราออกไปอีกสักนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วมันจะกลับมาอยู่ในตัวเราอยู่ดีกลายเป็นมาเป็นไอ้พวกไมโครพลาสติกพวกอะไรเงี้ย Reduce Reuse Recycle 3R สำคัญยังไง 7R สำคัญยังไง ถ้าเราไม่รู้จักคิด ถ้าเราไม่ตื่นตัว ถ้าเราไม่มีจิตสำนึกถ้าเราไม่ช่วยกันเอามากี่ R ก็ช่วยไม่ได้ครับเมื่อปีที่ผ่านมาก็เลยมีเก็บขยะทั่วประเทศครับไปมาในหลายๆจังหวัดไปมาทุกภาคเพื่อเก็บขยะให้ได้มากที่สุดแต่หลังจากเก็บแล้วมีการคัดแยกขยะขยะอะไรที่สามารถเอาไปขายได้เอาไปขายแล้วก็เอาเงินให้กับโรงเรียนโรงเรียนนั้น มันคงคิดมากขึ้นนะครับต่อไปมันเลยกลายเป็น น้องๆเด็กๆหรือพ่อแม่พี่น้องที่มาช่วยเราเก็บอะมันเป็นการ ปลูกจิตสำนึกไปในตัว แล้วก็เป็นการช่วยกันพูดปากต่อปาก โครงการนี้ก็เลยเกิดขึ้นครับ ก็คือเก็บรัก ก็อยากให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้กันเยอะๆครับ ทั้งของพี่แข พี่สิงห์ แล้วก็ตัวของผมเองครับ สวัสดีครับพี่หนิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากที่สละเวลาให้พวกเราครับ ผมอยากจะรู้ว่าโรงงานกำจัดขยะผลิตไฟฟ้าเพื่อสิ่งแวดล้อมหนองแขม วัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับพี่หนิงที่สร้างขึ้นมา
ความจริงก็คือว่า ปกติมนุษย์เราเกิดมาเป็นวันแรกก็ผลิตขยะแล้วแต่ถ้าเราเอามากำจัดได้ดีสามารถจากการ ใต้ทำลายเรียบร้อยแล้วก็ควบคุมมลภาวะได้แล้วก็สู่ไทยแปรรูปเป็นทรัพยากรที่มีค่ามันจะเป็นประโยชน์กับเรามาก
อะไรทำให้พี่หนิงมีแนวคิดที่อยากจะทำตรงนี้
เข้ามาที่เมืองไทยแล้วก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมบ่อฝังกลบขยะก็ได้รู้ว่าเมืองไทยเรื่องขยะยังเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะหนักอยู่หรือกทมเขาเปิดประมูลเราก็ได้มีโอกาสเข้ามา
อ๋อ
เป็นผู้ร่วมประมูลสุดท้ายเราก็ได้ชนะประมูลได้มีโอกาสได้สร้างโรงงานแห่งนี้ให้บริการแก่ประชาชน
อืม
ในกรุงเทพนะครับปัจจุบันโรงงานแห่งนี้ได้ใช้เทคโนโลยีมาจากทางยุโรปมาจากสวิตเซอร์แลนด์เรียกว่า Windrow Stoker นะครับ
อืม
ที่ปัจจุบันในภูมิภาคยุโรปมีมากกว่า 500 โรงงานที่ใช้เทคโนโลยีเหมือนอย่างโรงงานหนองแขมนะครับ
คือที่เนี่ยเราใช้เทคโนโลยีระดับโลก
ใช่ครับ
มาตรฐานสากลระดับโลก
ใช่ครับผมใช่
ก็ประโยชน์เวลาเราได้ขยะมาใช่ไหมครับ
ครับผม
มันก็สามารถเอาไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ นี่คือข้อดีของมัน
คือต้องกลับเรียนว่า ต้องเข้าใจ ขั้นตอนนี้หนึ่งก่อนถ้าเราคิดว่าเราแค่เอาขยะไปผลิตไฟฟ้าอันนี้คือเราเอาประโยชน์จากขยะอย่างเดียว
อืม อืม
ความจริงคือ เราต้องคิดว่าปัจจุบันปัญหาใหญ่ไม่ใช่ขาดแคลนไฟฟ้าเพราะมันมีหลากหลายรูปแบบที่สามารถจัดการไฟฟ้าได้อยู่
อืม ครับ
ปัญหาใหญ่คือเรื่องขยะที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวัน
คือโลกของเราตอนนี้ไม่ได้มีปัญหา การขาดแคลนไฟฟ้าแต่กำลังมีปัญหาการจัดการขยะถ้าเรา จะใช้อะไรแล้วเราผ่านการคิดมาอย่างดีแล้ว การทำงานกระบวนการรีไซเคิลก็จะทำงานได้ไม่ต้องหนักมากน้อยลงไปอีกพี่หนิงครับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.เนี่ยเขาเข้ามามีส่วนร่วมยังไงครับพี่
ครับผม ส่วนที่กพ.คือหน่วยงานที่ กำหนดให้เราต้องอุดหนุนให้แก่ กองทุนพลังงานเพื่อหน่วยงานภาครัฐก็ได้เอากองทุนพลังงานไป พัฒนาชุมชนที่รอบๆของโรงงานด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่ทำให้โรงงานอยู่ร่วมกับชุมชนได้ง่ายขึ้น
ตัวของผมเองก็ได้มารู้จักกับโครงการดีๆนะครับที่มีส่วนช่วยทุกภาคส่วนโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อม นั่นก็คือ Clean Energy for Life จากกกพ.นะครับ ขอบคุณที่มาช่วยกัน สร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมให้ทุกภาคส่วนหันมาให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาดจากพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานขยะและพลังงานชีวภาพจนทำให้เราได้เห็นโมเดลต้นแบบหน่วยงานต่างๆ ไปจนถึงชุมชนต้นแบบที่ใช้พลังงานสะอาดมากมาย การใช้ชีวิตให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืนนั้นคือการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ซึ่งกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ในการช่วยสื่อสารเพื่อสร้างการตระหนักรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ว่าไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากเชื้อเพลิงชนิดใดก็ตาม เราจะสามารถวางใจและมั่นใจได้ว่าพลังงานไฟฟ้าที่เกิดขึ้น เป็นพลังงานสะอาดผมยกตัวอย่างเช่นพวกโซลาร์เซลล์ พลังงานไฟฟ้าจากขยะพลังงานลมไบโอแมสไบโอแก๊สจากการที่กกพ.เองเป็นผู้รับผิดชอบในการควบคุมกำกับดูแลกิจการพลังงานทั้งหมดอย่างมีประสิทธิภาพใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน ซึ่งพลังงานในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่พลังงานใดพลังงานหนึ่ง แต่หมายถึงเชื้อเพลิงทุกประเภทสามารถเป็นพลังงานสะอาดได้หากมีการกำกับดูแลตามมาตรฐานไม่ส่งผลต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมลดการใช้ขยะหรือการคัดแยกขยะให้ถูกต้องตั้งแต่แรกจะดีที่สุดนะครับ เราได้เห็นตั้งแต่คลิปของพี่แข คลิปของพี่สิงห์จนมาเนี่ยบทสรุปนี้นะครับถ้าพวกเราช่วยกันทำให้มันเกิดขึ้นจริงปลูกจิตสำนึกเข้าไป ให้ช่วยกันให้ความรู้รวมถึงปฏิบัติตาม ผมเชื่อว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะสามารถทำให้ เกิดประโยชน์ได้ทั้งต่อตัวเราเองแล้วก็ต่อสังคมต่อประเทศชาติของเรานะครับช่วยกันเถอะครับก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป มีหลายๆหน่วยงานมีหลายๆโครงการดีๆเกิดขึ้นมาทั้งนั้น เราช่วยกันสนับสนุน เราช่วยกันพัฒนาตัวเราเอง ผมเชื่อว่า มันน่าจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้ครับ